จุ่มนี้งามๆเลยครับพี่น้อง อีกสองดอกครับผม
นี่ครับพี่น้องเห็ดบ่าวคอนที่เก็บมามาหัน บ่าวคอนรอมึงเห็นมันปู สวัสดีครับ สวัสดีครับพญามใหญ่ลุงปานาเบิร์ทุกขูทุกคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผม ครับผมก็บ่าวคอนลูกอีสานครับผมในเสาร์วันที่สิบสามธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้บ่าวคอนกับพาพี่พ่อน้องเดินทางเข้าป่าคือเขาครับผม มาหาเห็ดนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าบ่ได้เห็ดไม้ บ่าวคอนก็มีแผนสองอีกครับผม บ่าวคอนพูดรถจอดอยู่พุ่นเอาตุ่มมาสิบลังครับผมไปใส่ปลาซิวนะครับเนาะ ไปลุ้นน้ำกันมั้งครับวันนี้ บ่าวคอนสีโศกสีมันไปได้ครับบ่พอหนากันสองหมื่นนะครับเนาะบ่าวคอนติดธุระครับผมไปครับผม ครับผมบ่าวคอนกลับมาหาเห็ด ฟังหวยละเมือเนาะครับเนาะปลาย่างหน้าครับผมมารอเบิ่งเห็ดมันปูหมองบ่าวคอนเก็บมือนะครับผม ไปลุ้นน้ำกันมั้งครับว่าสิลงเรือบ่ครับ ครับก็มากับพ่อบอมเตะนะครับเนาะเก็บทั้งผุนครับผมไปไปลุ้นน้ำกันครับผม
ดอกแรกแห้งมันครับผมเห็ดมันปูใหญ่ จุ่มนี้งามๆเลยครับพี่น้อง เมื่อคืนกับอุ้ยฝน พอเล่นๆนี่ครับพี่น้องเป็นสัญญาณที่ดีอีกแล้ว แหม ปุ่นครับอีกปุ่นดอกนึง ขาตันๆเลย นี่ อีกสองดอกครับผม เหลืองๆสวยๆงามๆครับ ทั้งสีครับพี่น้อง อีกสองดอกครับพี่น้อง จุ่มนี่ก็งามครับผม มาพีครับผม ขากระตาเบาขอนทั้งนี้ ไปพัดแซ่บแซ่บพี่น้อง ดอกครับ ดอกหนึ่งทั้งนี้ครับผม งามขนาดเลยบอกคนเนี่ยไปเห็น เหลืองอุยหุยอยู่พี่ นี่ เหลืองอุยหุยเลย อ้าว ผม งามขนาดเลยครับ เหลืองไปเลยครับบานพูนพูน พูนโอ้ยเอาเลยพ่อบอมเก็บเลย เก็บนำกันครับผมกับพ่อบอมเตะ ดอก ดอกงามนะบอกก่อนเนาะ โอ้ยดอกงามครับ ผัดนี่โอ้ยแสบอีหลี ทำพี่ครับบาท อีกตัวครับผม เก็บภาพไว้ เห็ดเห็ดยำนี่แสบเด้อครับพี่น้อง เห็ดยำแรง เห็ดหากินยาก อิหยังเอ้ยพี่น้องบ้านนี่พูด เพิ่นเกิดบ่ได้เพิ่นอยู่ในหิน เป็นสันเป็นสันเลย มาจิ้มออกก่อน ไปผัดแซ่บๆต้มสุกๆแล้วเราค่อยไปผัดครับผม แหมงามๆเลยครับ โอ้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับท่านพี่ครับผม ฮะอยู่นี่ก่อน ไม่ต้องนะ ครับผมดอก ดอกงามๆครับ ครับผม มันปูใหญ่ หรือว่าดอกบักตือ ครับพี่ครับผม ใบตองกระนะ ดอกหนึ่ง ครับผม โอ้พี่ เกิดห่างๆครับผม อีครับผม ในหลืบไม้ ครับพี่ครับ น่า ที่ได้พัดแล้วครับผมพอพัดแล้ว สองดอกอุ้ย พี่น้อง สามดอกงามๆเลยครับ ทักนี้ครับผมตั้งกล้องก่อน รอก่อนตั้งกล้องให้เหมาะก่อน ครับปัน ตั้งกล้องได้แล้ว ครับก็มีครับผม ครับผม ตั้งห้องสั่นแห้งบ่าวคอนตั้งกล่องบ่ได้เลยบ่าวคอนเก็บแล้วไปปาดขาออก ที่นี่เหลือใหม่ก็มี ฟังห้องสั้นๆ นี่ เอาเรียบร้อยครับผมไปตัดตีนก่อนเห็ดซุปครับพี่น้อง เห็ดพอดีซุปเลยตัดตีนไปเลย เห็ดกำพืช ได้ซุปแล้วพี่น้องเลยบาน ฮะ เห็ดบดทอดก็ได้ ซุปพอดีครับผม ครับพี่น้องใส่ไปตองที่จะดอก อืม ใบตองเพิ่นหนา อีกดอกหนึงครับผม ครับผม ดอกหนึ่งบ่ได้ ทั้งผีครับผม จุ่มนี่สามดอกงามๆเลย เห็ดบดซุปอีกแล้วพี่น้อง กำเขาครับผม ไปตืมกัน เก็บเล็กผสมน้อยพอได้ซุป นี่พี่น้องเพิ่นอยู่ลึกลับแต่ได้นี่ ดอกนึง ดอกเขาเพิ่นก็มี พี่ดอกนมเพิ่น นี่ครับพี่น้องเห็ดบาวคอนที่เก็บมามาหั่น บาวคอนรอมึงเห็นมันปูก่อนเนาะครับเนาะค่อยลงมาใส่ตุ่มครับผม เห็ดมันปูเขาก็ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องเห็ดมันปูหมู่เดียวเก็บสองคนก็พอบอม ก็ได้แกงใหญ่อยู่ครับผม บัดนี้เก็บเห็ดมันปูแล้วบาวคอนกับพาพี่พี่น้องลงหอยลงหองครับผม มาใส่ตุ่มปลาซิวต่อครับผมถ้าลุ้นกันตอนยามครับว่าบ่าวคอนสิสุกสิมันไปได้ครับเดี๋ยวตุ่มมาสิบหลังนะครับเนาะ ถ้าลุ้นกันตอนยามครับผม ครับผมเกิดเวลามายามตุ่มแล้วครับผมไปลุ้นกันลังแรกแห่งมันครับผม ช่วงนี้ก็แม่งอีห่องขนาดเลยครับผม ตัวน้อยๆแต่ว่าเสียงดังเนาะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยครับผม เบื้องหลังนี้ครับหลังแรกแห่งมันของเรา แต่ว่าใส่หลังสุดท้ายครับผมแต่ว่ายามเป็นหลังแรก มีโตบ่น้อพี่น้อง คือนิ่งแห่งแต่น้อโค้งไก่คือบ่ติงเลยมื้อนี้ เบิ่งน้ำกันครับ เดี๋ยวพ่อหมกบ่น้อ อึบอับอึบอับ โอ้ หาเจ็ดแปดตัวพ่อได้หมกพี่น้อง เตรียมกันเก็บเหล็กผสมหน่อยครับผมไปเทนกันครับหลังแรกแหกมัน มื้อนี้คือ <laughs> ตุ่มบ่เดือดเนาะมื้อนี้หลังแรกของเฮา ครับผมอ่ะตัวงามอยู่ครับผมถ้าลุ้นน้ำกันอีกหลังหนาครับ ลุ้นน้ำกันหลังที่สองครับผม หลังแรกเลยเจ็ดแปดตัวหลังที่สองสิได้จักตัว คือบ่ติงบ่หยังแท้ โอ้ โหว้าว ฮะ สีคือคือขึ้นมาอยู่ครับผม ฮะ ไปเทน้ำกันครับผม เพิ่งน้ำกันอีกครับผมหลังนี้ อ๋อสิบกว่าตัวอยู่ครับผม อย่ามองน้ำกันครับผมบัดนี้เบาขอน้ำมองมาใส่คือเก่า คือขึ้นมือนั้นบ่น้อ โอ้คืออยู่ครับพี่น้องคืออยู่คืออยู่ คือแล้วคือแล้ว ปลาซิวปลาขาว เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ยผักสีคือเก่าครับผม สุดยอดครับผม พอได้ปิ้งครับตอนเดียว ป้าพี่น้องน้ำพัดมาตีลังกามาเลย เหลืออีกตัวเอ้ยบาทนี่ บ่คอนใส่น้ำไหล ขาสี่ปังงังเลย มีอีกตัวเนาะหลังนี่ โอ้ ปลาสามสี่ตัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมกมาเนาะมันนี่ ฮะไปเทน้ำกันครับผม ถือทางพี่น้องคนมาใส่ก่อนพี่น้อง ห้อยเป็นใส่ไปหวานนี่ครับผม หลุนกันไปยาวครับผมเบื้องหลังนี่น้ำกันครับผม มีตัวบ่เนาะเห็นรอยแน่อยู่ครับผมเห็นรอยแน่อยู่แต่รอยบ่ทันหลาย มีบ่เนาะสวดบ่อุ้ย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  ล็อกเสดิร์ดครับพี่น้องล็อกเสดิร์ด โอ้เต็มตรงเรียงตรงเรียงไป พอเลยตำปลากระเตาครับผมน้องเอาล็อกเสดิร์ดบางบานเลย ไปตากแห้งเฮ็ดปลากระเตาขมอมล้ำ บ่ต้องคั่วขี้เพิ่น แต่ละเพิ่นก็บ่อยากออกแทนนกเสด็จ เก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็ได้หมกเอง เฮ้ย ตัวใหญ่โพดบ่ เออลงไปซะ ครับเดี๋ยวหมกหนึ่งเลยครับผม เดือดบ่พี่น้องเดือดบ่ เดือดบ่หลังนี่ จะเดือดหรือไม่เดือดเดือดหรือไม่เดือดเดือดหรือไม่เดือดเออ เดือดบ่แห้งครับผม ป๊าดว่ามันลูกปลาพันปลาพี่น้องเลยบาน โอ้ยคักหลายคักหลายหลังนี่น้องกันพี่น้อง ลุยลุยมันเข้าไป เป็นยังไงเนาะ อุ้ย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 ถูมืออยู่ ถูมืออยู่อุ้ย คัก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  อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ ผม ตัวใหญ่ครับผม ปิ้งตำบักทั่วครับมื้อนี้ เรียบร้อยโอ้ย ดูนี่ ปิ้งพี่น้อง แซ่บสุดๆครับ หลังนี้ครับผม โอ้เสียงนกมันกะ ห้องแซวพี่น้องเป็นขึมบรรยากาศขึมคือฝนสิตกนี่ โอ้ มีอยู่ครับมีอยู่ครับผม ไปเทน้ำกันอีกครับ รุ่นนี้มกอย่างเดียวครับรุ่นนี้ อ้าว ได้หลายเติบเด้อครับบาน เป็นยังไงหลังนี่ น้ำเดือดบ่หุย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  เอาค้อนหลากมาแล้วหุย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  อ้าว เดือดบ่แห้งครับเดือดบ่แห้ง แต่ว่ามีโตครับผม หลังสุดท้ายท้ายสุดครับผม โอ้ โอ้ ฮะ สุดท้ายก็ถือกันครับผม ขาวขาวขาวบ่แห้ง ผมหลังสุดท้ายท้ายสุดของเฮากะ ถือคือกันครับผม อืม ใส่งามๆครับผมใส่หมก ครับผมยางตุ่มมาแล้วบ่าวคอนมาปลดปลามองครับบาดนี้ มองนี่บ่ผิดหวังครับมอง ตุ่มเฮากะโอ้ยห้อยพี่น้องเพิ่นใส่ไปใหม่ๆพี่น้อง เพิ่นลงหัวตุ่มไป โครงไก่เพิ่นบ่ทันอันนี้อยู่ ปลามอง ปลามองเส้นครึ่งครับผม รุ่นนี้ไปมุก มันสวดๆ โอ้มีปลารถด่วน ปลารถด่วนปลาหัวแหลม พี่น้องปิ้งนี่แซ่บเด้อครับผม เพิ่นมาสวบปลาซิวอ๋อ นี่ สิปิ้งปลาหิมะเลย ปลารถด่วนเห็นบ่ เงินเบาขอนไปกลางบางแขนโอ้ยถือดีขนาดพี่น้อง มื้อนี้ปลาบ่ค่อยมีครับ บรรยากาศเฮาคือฝนสิตกขนาดเลย แต่ว่าเมื่อคืนนี่พอลิ่นๆนี่พี่น้องแต่ว่ามาสะขอนเฮ็ดซุ่มนี่คิดว่าออกแล้วบ่าวคอนว่า เฮ็ดบด เห็ดบดน่าจะออกอีก เสียงแมงใหม่ก็ฮ้องแห้งขนาดพี่น้อง เสียงรบกวนไหม โตเพิ่นตัวน้อยๆแต่ว่าเสียงน่ะโอ้ยดังขนาด หม่องบ่าวคอนซื้อมาแต่ซองตู บ่าวคอนไปซองแล้วบ่าวคอนซื้อหม่องสองเส้น มาใส่ปลาซิวเขาใหญ่ๆเลย ถ้าช่วงน้ำแรงไปใส่โอ้ยคักขนาดเลยครับพี่น้อง บ่มีตาสิปด แม่แซมไปทำงานมื้อนี้บ่าวคอนเดินเดียวอีก แต่ว่าก็มาพบพ่อบอมติคือเก่า ติดธุระสองมื้อว่าหั่นพี่น้องเอ้ยไม่คิดฮอดพี่ฮอดน้อง บ่ได้ หาคลิป บ่ได้บอกพี่น้องล่วงหน้าเนาะครับเนาะ แต่บ่าวคอนก็ขอโทษขออภัยหลายครับผม งานด่วนเนาะ ปลดแล้วบ่าวคอนก็สิเอาใส่ถุงแยงมัน เฮ็ดบ่าวคอนใส่ในกระสอบบ่าวคอนใส่กระตา ฮะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานนำกันเลย ผมก็ได้เวลาเบิ่งผลงานนำกันเลยครับไปลุ้นนำกันเลยครับว่าบ่าวคอนสิโศกสิมันไปได้ครับมื้อนี้ มาหากินน้ำหอยน้ำหองนะครับเนาะเบิ่งผลงานนำกันครับผม ครับผมเห็ดบ่าวคอนก็ได้ ได้หลายเติบครับผมเป็นเห็ดมันปูใหญ่เนาะครับเนาะแล้วคนเอิ้นเห็ดบักอื้อครับผมได้แกงใหญ่แล้วครับผม ถ้าผัดก็ผัดพอดีแซ่บๆพี่น้องได้ถ้วยกว่าๆสองถ้วยแล้วครับพี่น้อง ผลงานใส่ตุ่มปลากับใส่หม่องเฮาครับผมก็ได้โลอยู่ครับผม มีแต่ปลาซิวเขาอ้อยต่อยเลยครับผมมีแต่ตัวงามๆครับผม ตอนยามเบาควันเทใส่กระตาเนาะครับเนาะเอาเฮ็ดใส่ถุงไว้ครับผมโอ้ยผลงานของผมวันนี้สองเด้งครับพี่น้องสองเด้งเลยครับเบาควันเราซ่อนแต่นี่แหละครับเฮ็ดมะอึนี่แหละโอ้ยพี่น้องแกงนี่แซ่บสุดๆเลยครับ หมวดก่อนเบาควันไปผัดโอ้ยสุดยอดครับผมความแซ่บหวานหอมครับผม สองเด้ง สวยๆครับ บ่าวคอนขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เขามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานนะครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะบ่าวคอนก็ขอฝากวีครับคลิปหนึงครับฝากคุณยายแม่ยายลุงป้านาเบิร์สุขูทุกคนครับหรือว่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะสอนกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานนี้ด้วยครับผมบ่าวคอนลูกอีสานมีแรงใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาดูกันไหมครับว่าบ่าวคอนไปใช้ครับคลิปนี้ขอหยุดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผมสุดยอดครับวันนี้